สวัสดีค่ะวันนี้พี่ยุ้ยมาทำอะไรที่มัลเมอร์คะ
ค่ะวันนี้เป็นวันที่ลงพื้นที่ค่ะมาคุยกับทางร้านนวดมาทำความรู้จักแล้วก็มาแนะนำโครงการไทยไวส์ค่ะ
อืมแล้วร้านที่เรามาจอดรถรอที่จะเข้านี้คือเป็นร้านอะไรเอ่ยคะ
เป็นร้านนวดที่เป็นชื่อว่าเขาใช้คำว่าสปานะคะเหมือนกับว่ามันเป็นรูปแบบใหม่ของร้านนวดไทยที่ไม่ค่อยเห็นบ่อยๆพอดีมีน้องทีมงานที่โจเซฟีน่าเนี่ยเขาลงพื้นที่เมื่อหลายวันก่อน แล้วก็ได้มาพบกับร้านนี้แล้วเขาได้รับการต้อนรับดีมากก็เลยแนะนำว่าเราน่าจะมา พูดคุยแล้วก็ถ่ายทำวิดีโอแล้วก็ได้ขออนุญาตเจ้าของร้านเอาไว้แล้วเขาก็เห็นด้วยเราก็เลยตกลงว่าเออวันนี้เป็นวันที่จะต้องมานั่งคุยกับเขาในรายละเอียดนะคะ
โอเคเราก็จะต้องชวนเขาไปร่วมงานวันที่23
ใช่ใช่
ด้วยเนาะคะ
ก็อาจจะเป็นร้านหนึ่งที่จะเป็นตัวอย่างหรือว่ามาชวนพูดคุยเล่าถึงประสบการณ์ของร้านนวดการเปิดธุรกิจเข้าใจว่าเขาเพิ่งเปิดธุรกิจเมื่อไม่นานมานี้เนาะไม่กี่เดือน
โอเค จริงๆเราก็อยากไปหลายๆร้านเนาะคะ
ใช่
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะได้เข้าสักกี่ร้าน
นั่นน่ะสิจริงๆแล้วจุดประสงค์เนี่ยไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ต้องการแนะนำให้รู้จักโครงการไทยไว้นะคะว่าเราโครงการมีสวัสดิการอะไรบ้าง
อืม
แต่หลายๆร้านพอเราลงพื้นที่ไปเนี่ย เขาไม่ว่างบ้างแล้วบางร้านก็ไม่สะดวกที่จะคุยด้วยเราก็จะไปได้เฉพาะร้านที่ยินดีต้อนรับเราร้านนี้ก็จะเป็นร้านแรกของวันนี้นะคะ
โอเคค่ะไปเข้าเลย
เดี๋ยวดูซิว่าเขาจะเปิดประตูให้ไหม
<laughs>
<laughs> น่าจะนะ ของร้าน
พี่ยุ้ยผลักเลยก็ได้มั้งคะ อ่ะ
สวัสดีค่ะ มีใครอยู่ไหมคะ ค่ะสวัสดีค่ะ เจ้าของร้านอยู่ไหมคะ
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับค่ะเชิญเชิญเลยค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
เชิญเข้ามาเลยค่ะ
พี่ชื่อพี่ยุ้ยนะคะค่ะเคย
ค่ะพี่ยุ้ยสวัสดีค่ะน้องนุ่นค่ะ
ได้ยินชื่อโครงการไทยไวส์ไหมคะ
เคยได้ยินค่ะ
ค่ะโอ้พี่มีทีมงานเคยลงมาเยี่ยมเนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะสวัสดีค่ะนี่พี่มะลิค่ะเจ้าของร้านค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะชื่ออะไรนะคะ
ชื่อมะลิค่ะ
ชื่อยุ้ยนะคะเป็นผู้จัดการโครงการไทยไวส์ค่ะ
ค่ะยินดีที่ได้
ค่ะยินดีต้อนรับค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะเพราะว่าโจเซฟีน่าทีมงานที่มาคุยด้วยเขาบอกว่าร้านเนี้ย
ใช่ค่ะจำได้ ค่ะ
ยินดีต้อนรับแล้วก็ให้โอกาสเราได้เข้ามาคุยด้วยแล้วก็มาสัมภาษณ์ออก
ค่ะ ค่ะยินดีมากๆค่ะยินดีค่ะค่ะ
ทำวิดีโอนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวขอ
เชิญเชิญค่ะ ค่ะเดี๋ยวถอดรองเท้าแล้วแขวนเสื้อ
ค่ะ
แจ็คเก็ตนะคะแล้วเดี๋ยวเราเปลี่ยนรองเท้า
ร้านดูน่ารักมากเลยเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะเราต้องการทำให้ดู สะอาดกว้างสะอาด
ใช่
ค่ะ
ใช่สะอาด
แล้วก็อบอุ่นเป็นกันเอง
ค่ะ
วันนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ
ค่ะวันนี้ฝนตกเลยก็ลมแรงใช่
ค่ะ
มาเสิร์ฟ
ค่ะเรา
เชิญเชิญค่ะพี่ยุ้ยเชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เชิญนั่งค่ะ ค่ะดื่ม
มีเวลาให้สักกี่นาทีคะเนี่ย
เดี๋ยวนั่งแวะดื่มชาพี่ยุ้ยต้องการกี่นาทีคะเรามีเวลาอยู่
ชาก่อนนะคะ
คง
ไหมคะ
ครึ่งชั่วโมง 40 นาทีอะไรประมาณนั้นนะคะปกติ
Extra ครึ่งชั่วโมง ได้ค่ะได้
ไม่ทราบว่าได้รับจดหมาย
Yep
เชิญจากโครงการไทยไวส์ไหมคะ
ค่ะได้รับค่ะได้รับ
แล้วเอกสารนี้ได้รับไหมคะ
ได้รับค่ะเอกสารนี้ใช่
เคย เนาะ
แล้วก็มีอีกใบหนึ่งที่ไม่รู้ว่าน้องขวัญไว้ตรงไหนแล้ว
ใช่มันจะมี
ใช่
อันเนี้ยค่ะเป็น
มีค่ะ
ที่ติดต่อ
ใช่ใช่
คือฝากไว้เผื่อว่าอยากจะแจกให้กับเพื่อนๆที่อาจจะสนใจเกี่ยวกับโครงการนะคะ
โจเซฟินห้า ได้ค่ะได้ได้ค่ะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าได้มีโอกาสอ่าน
ค่ะ
ข้อมูลเกี่ยวกับโครงการไทยไวส์แล้วใช่ไหม
คืออ่านบ้างคร่าวๆไม่ถึงกับเจาะลึกค่ะ
ทีนี้เมื่อกี้เราพูดถึงวันพิธีเปิดโครงการวันที่ 23 ไปร่วมไหมคะ
ไปค่ะ
ไปค่ะไป
ไปค่ะลงทะเบียนแล้วเรียบร้อย
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
เหตุผลที่อยากไปร่วม เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะแล้วเราคาดหวังอะไรจากการที่จะได้จาก พิธีเปิดตรงนี้ด้วย
เป็นการแลกเปลี่ยนรับความรู้จากองค์การแล้วก็แลกเปลี่ยนจากสปาอื่นๆด้วยค่ะให้ไอเดียแลกเปลี่ยนไอเดียให้ความรู้ซึ่งกันและกันเป็นประสบการณ์แล้วเราก็จะได้ความรู้จากทางด้านองค์การองค์กรด้วยว่าเออเขา
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
สิ่งที่เราไม่รู้เหมือนกับว่าพวกกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ถ้าเรามีความรู้ตรงเนี้ย การดำเนินการทางด้านสปามันก็จะไปแบบราบรื่นแล้วก็ไม่
ค่ะ
ค่ะ
ขัดต่อกับสิ่งที่ว่าทางสตอร์เขาต้องการที่ให้สปาเราอยู่ในระดับไหนอะไรประมาณนี้ใช่
แล้วก็ ใช่ค่ะแล้วก็อยากเข้าไปร่วมโครงการอยากเข้าไปช่วยเหลือไทยไวส์
ใช่
เป็นส่วนหนึ่งสนับสนุนไทยไวส์เพื่อที่เราจะได้ช่วยกันร่วมมือกันพัฒนานวดไทยสปาไทยให้
สนับสนุน ให้ภาพลักษณ์ใช่ให้ภาพลักษณ์ดีขึ้น
ภาพลักษณ์ให้ดีขึ้นใช่ค่ะ ต้องการชอบโครงการนี้มากค่ะ
ใช่ใช่
พอได้เห็นโครงการนี้แล้วยิ่งมีเดี๋ยวจะมีมาแบ่งปันเรื่องบัญชีเรื่องภาษีอะไรเงี้ยยิ่งดีมากเลย
ใช่
ขอบคุณค่ะ
เพราะว่าร้านนวดบางนวดบางที่ใช่ไหมคะก็ไม่มีความรู้เรื่องนี้
ค่ะ การันตี ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ
ใช่
ใช่
ทีนี้โครงการไทยไวส์เนี่ยเราได้คิดทำกิจกรรมหลายอย่าง
อืม
แต่ว่ากิจกรรมที่กำลังคิดเนี่ยเราไม่แน่ใจว่า ผู้หญิงไทยที่ทำงานในภาคธุรกิจนี้หรือว่าเป็นผู้หญิงไทยที่อยู่ในชุมชนที่มัลเมอเนี่ย
ค่ะ
ต้องการหรือเปล่าหน้าที่ของ ทีมงานก็คือต้องลงไปซาวเสียงเนาะ
ค่ะ
คุยกับทาง
ค่ะ
กลุ่มชุมชนแล้วก็ทางร้านด้วยว่า
แบบนี้ดีมากค่ะ
ต้องการสวัสดิการอะไรได้บ้างก็เลยมีคำถามมาถามเดี๋ยวขออนุญาตจดด้วยนะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะ
ได้ค่ะ
ว่าคำถามแรกคือว่ามีใครในร้านเนี่ยสนใจที่จะเรียนรู้ภาษาสวีดิชเพิ่มเติมไหมเพราะว่าเราคิดว่า
ค่ะ
มีคนยกมือตรงข้างหลังด้วยค่ะ
<laughs>
เพราะว่าตอนนี้เข้าใจจากการงานวิจัยที่เราทำขึ้นมาทราบว่าคนไทยมีอุปสรรคในเรื่องการเรียนภาษาสวีดิชเพราะว่าอาจจะไม่เข้าใจเวลาครูที่เป็นคนสวีดิชสอนเนี่ยอาจจะไม่เข้าใจถ้าอยากให้มีครูไทยอธิบาย
ค่ะ
grammar
อืม
เป็นการเตรียม
พื้นฐาน
การเรียนพื้นฐานการเรียนก่อนที่จะไปเรียน SFI
ดีมาก
ดีมาก
อะไรเงี้ย
ดีมากๆค่ะ
ค่ะดีมากตรวจคนเข้าเมืองผู้
ประมาณนั้น
ใช่
เขามีกิจกรรมสวัสดิการให้กับชาวอพยพมาค่ะเวลาที่ชาวอพยพเข้ามาเนี่ยจะมีการเตรียมพร้อมการใช้ชีวิตที่จะอยู่ในสวีเดนก็คือเขาจะบอกเลยว่าวิธีการไปสมัครเรียนไปที่ไหนการจ่าย
กงสุล อืม
อืม
ภาษีการเปิดบริษัททุกอย่างคือเตรียมพร้อมมีประมาณ60ชั่วโมง
ค่ะ อันนี้ดี
ที่ให้กับชาวอพยพแต่ว่ามันไม่มีภาษาไทยตอนนี้ทางโครงการเนี่ยกำลังติดต่อประสานกับภาครัฐอยู่ว่าเขาจะขยายสวัสดิการตรงนี้ให้กับคนไทยได้ไหมโดยเฉพาะกับกลุ่มที่คนไทยที่กำลังจะมาหรือว่ามาใหม่ๆอาจจะต้องมีความรู้แต่บางคนก็เชื่อว่าที่ทำงานในร้านเนี่ยยังไม่ค่อยมีโอกาสได้ไปเรียนรู้ตรงนี้ก็อาจจะมีประโยชน์ก็เลยอยากถามทางร้านว่าสนใจตรงนี้ด้วยไหมคะ
อืม ดีมาก ใช่ค่ะ มี มีประโยชน์มีประโยชน์
สนใจค่ะสนใจใช่
มีประเด็นไหนที่เราสนใจโดยเฉพาะไหมคะ
อื
มีหลายประเด็นเลยค่ะ
ม
ยกตัวอย่างเช่นเกี่ยวกับเรื่องของฐานเงินเดือนของที่ว่า ผู้ประกอบการควรจะได้รับหรือว่าผู้เปิดหรือว่าพนักงานควรจะได้รับเป็นยังไงอะไรอย่างเนี้ยค่ะ
พนักงาน
สวัสดิการเช่นถ้าเราไปทำงานที่บริษัทอื่นใช่ไหมคะเราก็พอจะรู้คร่าวๆว่าจะต้องมี กี่เปอร์เซ็นต์ในการเงิน semester อะไรอย่างเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยค่ะที่พวกเราค่อนข้างที่จะขาดความเข้าใจ
อืม
ขาดความรู้ความเข้าใจที่เป็นภาษาไทยจริงๆอะค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามีความรู้พวกเนี้ย
ค่ะ
หลาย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 ร้านมั่นใจเลยว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้ผิดกฎหมาย แต่เขาทำไปโดยเขาไม่รู้กฎหมาย
ค่ะ
พอเรารู้เราก็จะได้รู้มากขึ้น แต่ถ้าโครงการมีไปเรื่อยๆเรื่อยๆมั่นใจเหลือเกินว่าคนรุ่นใหม่ที่กำลังจะเข้ามา ในสวีเดนเนี่ยจะได้รับประโยชน์อย่างมากเลย อย่างน้อยๆเราได้รู้ข้อมูลอะไรที่เรา หายากเหลือเกิน
ใช่ใช่
ใช่
ขวัญอยู่มาหลายปีอยู่มา9 ปีแล้วค่ะ ยังมีข้อมูลอีกเยอะมากเลยที่ยังไม่ได้ทราบ
ที่เรายังไม่
เพราะว่า
ทราบ
เราจะต้องไปติดต่อกับทางราชการ ซึ่งหลายๆ ครั้งเราก็ไปติดต่อไม่ได้เพราะเราไม่ได้ภาษา
อืม
แต่ถ้าได้เป็นภาษาไทยเรามาก็จะดีมากเลย
ใช่
อยากให้โครงการนี้อยู่ไปนานๆค่ะ
ค่ะ
อยู่ไปนานๆก่อนถึงจะสรุปได้ว่าได้ผลหรือไม่ได้ผล
ว่าอยากจะแบบพูดประเด็นสุดท้ายแล้วกันนะว่าโครงการนี้เป็นโครงการร่วมระหว่างองค์กรพัฒนาเอกชนกับภาครัฐ
ภาครัฐ
ค่ะ
ซึ่งมันเป็นอะไรไม่ได้เกิดขึ้นบ่อยๆ
ไม่ได้นะ
ใช่
ที่ทางฝ่ายรัฐเนี่ยลุกขึ้นมาแล
จะช่วยสนับสนุนใช่ไหม้คะ
วดูแลกลุ่มหญิงไทยซึ่งคิดว่าถูกทอดทิ้งอยู่นานพอสมควรแล้วเนาะ
ดีมาก
นะ
ว่าเราเข้าไม่ได้เข้าสู่สวัสดิการไม่ถึงอะไรเงี้ย
ค่ะ
ๆค่ะ
ซึ่ง พี่ว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีที่รัฐเข้ามาดูแลแล้วมันความยั่งยืนมันจะเกิด
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าเราสร้างขึ้นมาเป็นสมาคมไทยกันเองเนี่ยความ
ค่ะ
ค่ะ
ยั่งยืนมันจะมีโอกาสน้อยหน่อย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นพี่ว่าตรงนี้มันอาจจะเป็นสิ่งที่ดี แล้วก็การให้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยพวกเรารู้ในระดับหนึ่งแลกเปลี่ยนกันไปกันมาแต่เราต้องจำได้อย่างหนึ่งว่า
ค่ะ
ข้อมูลตรงนี้เปลี่ยนตลอดกฎหมาย
อืม
ใช่
ปรับเปลี่ยน
ใช่
ใช่
ตลอด
ใช่ใช่
กฎระเบียบในการทำธุรกิจเปลี่ยนตลอดเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเราได้ฝ่ายทางเทศบาลมานั่งด้วยเนี่ย
เปลี่ยนตลอด
คนกลุ่มนี้เขากำข้อมูลไว้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยโครงการไทยไว้เนี่ยก็จะเป็นตัวกลางให้
ใช่แล้ว เราก็แค่ใช่ ตัวกลาง
สื่อข้อมูลให้กับคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในสวีเดนแล้วก็ทำธุรกิจ
ดีมาก
ค่ะ
ในภาคร้านนวดนะคะ
ผิดหวังมาเลย เกิดอะไรขึ้นคะ
พี่เขาไม่สะดวก หรือว่าเจ้าของร้านเขาไม่สะดวกที่จะแบบให้สัมภาษณ์เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีลูกค้ามาไงก็เลยแบบคุยรีบๆอะค่ะ แต่เราก็ได้มีโอกาสแจกเอกสารให้แล้วก็เหมือนกับว่าเขาสนใจที่จะเข้าร่วมงานแล้วก็สัญญาด้วยว่าจะไปรวบรวมเพื่อนๆชวนเพื่อนๆมาร่วมงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าเขาเป็นเจ้าของร้านคนเดียวทำคนเดียวทุกอย่างอย่างเงี้ยเหมือนกับว่าชีวิต เท่าที่ฟัง5นาทีเนาะมีเวลาแค่5นาทีเหมือนกับว่าการสู้ชีวิตของเจ้าของร้านคนนี้ค่อนข้าง เรียกว่าเป็นผู้หญิงสู้ชีวิตว่างั้นเถอะแล้วก็เริ่มรู้สึกท้อนิดหน่อยเราก็เลยให้กำลังใจว่าไทยไวส์เนี่ยรออยู่แล้วก็มีเพื่อนคนไทยด้วยกันอะไรเงี้ยถ้ามาร่วมงานกันที่23อาจจะมีให้กำลังใจอะไรเงี้ยค่ะก็หวังว่าคงจะได้เจอพี่เขาอะค่ะในวันที่23
อืม โอเค ไปต่อค่ะ เหนื่อยหรือยังคะ
ยังค่ะ
ยังได้อีกเยอะ
ยังมีกำลังใจอยู่
ยังเหลือแบตอีกหลายก้อน
ทำได้ถึง2 ทุ่มถ้าฝนไม่ตก
ไอ้ยะ
พี่เขาจะต้องพูดไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย
รับลูกค้าไปด้วย
พี่ฟังทันไหมคะ
ก็คือเวลามันน้อยอะเนาะลูกค้าเขาก็รีบเดี๋ยวมันก็มาต่ออีกคนนึงไง
ใช่ใช่ ค่ะก็คือวันที่23
อืม
เดี๋ยวแป๊บนึง
นี่คือความเป็นจริงของการลงพื้นที่ค่ะ
ถูกต้องแล้วก็ต้องไปตามสถานการณ์
เวลา
พี่วันที่23นะพี่ไปร่วมกับเราไหมคะวันที่23คือวันอาทิตย์ตอน11โมงเช้า
วันที่ 23เดือนไหน
เดือนนี้ค่ะ
เดือนนี้ค่ะอาทิตย์หน้านี้แล้วนะคะ
อือฮะ
เราจะไปรวมตัวกันจะมีผู้หญิงที่ทำงานผู้หญิงไทยที่ทำงานร้านนวดหรือว่าเป็นเจ้าของร้านนวดมาร่วมกันเยอะทีเดียว
อืม อือฮะ
มาจากมาลมาเฮลซิงบอยจากลุนแล้วก็เมืองอื่นๆด้วย
อ๋อ อืม เออก็ไปฟังดูก็ไม่มันก็ไม่เสียหายเนาะ
ถ้าพี่รู้ ถูกต้อง
เออ
ก็จะอยากให้ไปแล้วก็อยากให้เชิญเพื่อนๆที่ทำงานในภาคธุรกิจนี้ไปร่วมกัน
เออ อืม
เพราะว่าเราจะ เล่าให้ฟังเป็นทางการนะเนาะว่ากิจกรรมมีอะไรบ้างพี่ได้รับที่อยู่แล้วเนอะว่าสถานที่ที่จะจัดประชุมอยู่ที่ไหน
จ้ะ อืมอืมจ้ะ
แล้วก็มีหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อได้ ถ้าเกิดว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนโทรมาหานะคะ
อืม
เดี๋ยวจะแนะนำให้
จ้ะโอเคจ้ะอืม
ต้องขอบคุณสำหรับเวลานะคะขอบคุณค่ะ
จ้าจ้าเวลาก็ไม่มีเนาะเพราะเราไม่ได้นัดหมายกันเนาะโอ
ค่ะเอาไว้
ค่ะ
เคเด้อ
วันหลังขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
จ้าโอเคจ้ะ
ค่ะ ค่ะ
ร้านนี้มีเวลาให้เราชั่วครู่แต่ใจดีมากเลยนะคะ
น่ารักมากแล้วลูกค้าเป็นผู้หญิงด้วยนะคะ
ดูมีวี่แววว่าพี่เขาจะไปกับเรา
ฟังดู เราจะไปอีกที่หนึ่งประมาณ3 นาที2 นาที ชีวิตนี้ถ้ามี GPS นี่สลบ จบ destination ต่อไป
วาย
จบไม่สวยเลยอ่ะ เวรกรรม มันจะเป็นอย่างนี้เสมอ
ไม่เป็นไรค่ะเราเริ่มต้นใหม่ได้
มันต้องมีของจริงด้วยนะมีหล่นมีอะไรด้วย ร้านดุรณีมัสซาจแต่ว่าร้านข้างหน้ามันไม่ใช่ชื่อนี้
แล้วค่ะเพราะว่า ร้านเดียวกันกับร้านนี้นะ
แล้วก็หมายเลขติดต่อทุกอย่างได้หมดแล้ว
อันนี้ไม่น่า
เก็บใส่กระเป๋าไว้เลยนะคะ แล้วก็เพราะว่าถ้าเกิดเดือดร้อนหรือมีปัญหาอะไรติดต่อเราได้เลยนะคะ
มันคือ
ค่ะ แล้วก็ถ้ามีเพื่อนก็ถ่ายรูปส่งต่ออะไรเงี้ยน่าจะมีประโยชน์
ไทยยังไงไทยไว้
โครงการนี้เกิดขึ้นได้ยังไงก็คือว่า มีองค์กรชื่อโนมี่เฮลาแมนหัวเป็นองค์กรพัฒนาเอกชน ที่ช่วยเหลือผู้หญิงที่ตกทุกข์ได้ยากอย่างเงี้ย แล้วส่วนหนึ่งที่เขาทำเนี่ยเป็นงานช่วยเหลือผู้หญิงไทยในร้านนวด
อ่า
พอดีพี่ทำงานเรื่องสิทธิมนุษยชนในประเด็นพวกนี้มาก่อนแล้วมาเจอองค์กรนี้ก็เรียนรู้ว่าเขาช่วยเหลือคนไทยก็เลยสนใจว่าเอ๊ะแล้วคนไทยเกิดอะไรขึ้นมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยจุดประเด็นมันก็เลยเกิดขึ้นนั้นก็เลยกลายเป็นว่าพี่กับองค์กรโนมี่มาร่วมมือกันทำงานพัฒนาออกมาเป็นโครงการช่วยเหลือหญิงไทย
Human
ที่เราทราบคือว่าหญิงไทยที่อยู่ในธุรกิจร้านนวดเนี่ยคืองานของเราเนี่ยอยู่ในร้านมากกว่า 8 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มหญิงไทยกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ด้อยโอกาสที่ไม่สามารถเข้าสู่สวัสดิการ ไม่ได้รับข้อมูลข่าวสาร ว่าภาครัฐเขามีสวัสดิการอะไรบ้างถ้าเทียบกับผู้หญิงที่ทำงานใน สายงานอื่น เช่นทำงานทำความสะอาดทำงานร้านอาหารอะไรพวกนี้เขาจะได้มีโอกาสเจอผู้คนมากกว่า แล้วก็ได้มีโอกาสได้เข้าสู่ระบบ ไม่รู้ว่าหลาย ๆ ระบบในภาครัฐของสวัสดิการภาครัฐอะไรเงี้ยเนาะ ไทยที่ทำงานร้านนวดเยอะ
ส่วนมากจะอยู่ร้านใช่
เยอะมากแล้วก็พี่ว่าการที่จะทำงานตรงไหนคือมันต้องหาจุดเริ่มต้นเนาะ
อืม
เพราะว่าการที่จะไปหาคนไทยที่ร้านนวดมันง่ายกว่าการที่ไปเดินหาว่าคนไทยอยู่ที่ไหนบ้างถูกไหมคะเพราะว่าคนไทยเยอะมาก
ใช่ แล้วดูดูเขามี แอมไงแอม Feminist for ไทยค่ะ
ติดตามแอม อืม
ก็อยากเจอเขาก็ติดตามเมื่อ
อืม
น่าจะ7-8 ปีที่แล้ว
อืม
ค่ะ ไว้เดี๋ยวเจอกันวัน
23นะอย่าลืมนะ
ที่สามนะ
พอแล้วเหนื่อย
ได้มาได้มาหลายอยู่นะคะ
เหนื่อยไหม 3-4 ล้านเนาะที่เราทำมา
ค่ะ พี่ยูต้องลงพื้นที่อย่างนี้เยอะไหมคะ
มันมีทั้งหมด100 กว่าล้านอะนะ <laughs> ก็คงใช้เวลาไปเรื่อยๆก็คิดว่าจะไปเยี่ยมทุกร้านเพราะว่า โครงการเริ่มแล้วอ่ะเราก็ต้องแจ้งให้เขาทราบว่ามันมีกิจกรรมอะไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าการที่คุยครั้งเดียวไม่พอหรอกมันต้องคุยไปเรื่อยๆต้องแวะบ่อยๆร้านหนึ่งต้องแวะหลายๆรอบเพราะฉะนั้นเราจะมีทีมแล้วก็ตอนนี้จะสร้างเป็นอาสาสมัครขึ้นมามาช่วยกันเพราะมันเยอะมาก นะคะ
สู้ๆค่ะ